สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำตัวอักษรหลายชั้น จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นไปสร้างไฟล์เอกสารใหม่ โดยไปที่ไฟล์เลือก New เลือก International Paper ขนาด A4 แล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นจะทำให้เป็นแนวนอน โดยการไปที่ Image Image Rotation เลือกตรงนี้นะคะ ต่อไปเลือกเครื่องมือ Horizontal Type Tool เลือกรูปแบบตัวอักษรนะคะ เลือกขนาดตัวอักษร เปลี่ยนสีตัวอักษร จากนั้นคลิกแล้วพิมพ์ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราจะเลือกเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ คลิกตรงนี้ เปลี่ยนสีใหม่ โอเคค่ะ คลิกลากเปลี่ยนสีใหม่ กดโอเคค่ะ จากนั้นดับเบิลคลิก เลือก stroke ปรับขนาด แล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นสร้าง layer ใหม่ แล้วกด Ctrl แล้วคลิกตรง Text นะคะ จากนั้นกด Ctrl E ต่อไปทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ดับเบิลคลิก เลือก stroke เปลี่ยนสีค่ะ กดโอเค แล้วเพิ่มขนาดเส้น แล้วกดโอเคค่ะ แล้วต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะ คลิกเพิ่ม layer ใหม่ กด Ctrl คลิก กด Ctrl E จากนั้นดับเบิลคลิก เลือก stroke เพิ่มขนาดไซส์ กดโอเคค่ะ หากต้องการชั้นเพิ่มก็ทำแบบเดิมอีกค่ะ ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ